สวัสดีครับ ในส่วนนี้เราจะมาเรียนรู้ ความหมายและวิธีการใช้งานของศัพท์หนึ่งที่เรียกว่า polymorphism polymorphism มาจากภาษากรีกครับ แปลว่า การมีหลายหลายรูปแบบ ในทาง programming นั้น polymorphism ความหมายของมันก็คือ method หนึ่งหรือฟังก์ชันหนึ่ง ที่ผลลัพธ์ของการทำงานนั้นมีหลายรูปแบบ เราจะจินตนาการออกไหมครับ ถ้าว่าสมมุติ Object A เรียกฟังก์ชัน say อย่างนี้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับ parameter หรือ argument ที่เราส่งไปให้ parameter นั้นจะเป็นยังไง ส่วนวิธีการใช้งานเป็นยังไง มาดูตัวอย่างกันครับ ยกตัวอย่างต้องเริ่มจากการสร้างคลาสขึ้นมาก่อน คลาส James แล้วกันครับ มีประกอบไปด้วยฟังก์ชัน speak ครับ และอีกคลาสหนึ่งก็คือคลาส Jane ประกอบไปด้วยฟังก์ชัน speak ทำการ echo คำว่า hi ไม่ใช่ hi fi นะครับ แล้วมัน polymorphism ยังไงล่ะ มันหลายรูปแบบยังไง ก็ต้องสร้างอีกคลาสหนึ่งขึ้นมาครับ คลาส human มีฟังก์ชัน say เราก็จะรับ Object เข้ามานะครับ ก็จะทำการ Object speak ครับ วิธีการใช้งาน หรือเรามาทำความเข้าใจ polymorphism กันว่ามันทำงานยังไงก็เริ่มจากการสร้าง Object human กันครับ และก็สร้างคลาส James ขึ้นมาครับ สร้าง Object จาก class James แล้วก็ Object Jane จาก class Jane มันจะ polymorphism ยังไง เรา class James และ Jane นั้นเปรียบเสมือนเป็นคนนะครับ ที่มีความสามารถในการพูดสองคนนี้จะมีความสามารถในการพูดแตกต่างกัน วิธีการใช้งานก็คือเราลองใช้ Object Human มาเป็นประโยชน์ครับ โดยเรียกใช้ฟังก์ชัน say และเราก็ส่ง Object James เข้าไป จะเกิดผลลัพธ์ยังไงครับ ต้องไปดูกัน Hello ครับ ผลลัพธ์ก็คือ hello แต่ถ้าเราส่ง Jane ล่ะ แล้วก็จะได้คำว่า hi ทำไมนั่นแหละครับ ลองมาไล่ลำดับการทำงานกันดู เริ่มต้นจากเราสร้าง Object James จาก class James นะครับ แล้วก็ Object Jane จาก class Jane สองคลาสนี้จะมีฟังก์ชันที่สำคัญก็คือฟังก์ชัน speak ครับ แต่ละคนนั้นจะ echo คำพูดที่แตกต่างกัน ในความเป็น polymorphism นั้นก็คือ class human ครับ มีประกอบไปด้วยฟังก์ชัน say ทำหน้าที่รับพารามิเตอร์เป็น object เข้ามา object ที่ว่านั้นก็คือ object James และ Jane ครับ รับเข้ามาเพื่อที่จะมาเรียกใช้ฟังก์ชัน speak ของแต่ละคน นี่แหละครับคือความหมายจริงๆของ polymorphism ก็คือ method ชื่อเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ออกมาแตกต่างกัน ตรงนี้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะส่งพารามิเตอร์อะไรไปให้กับ method นั้น นี่แหละครับ เป็นใจความสำคัญของ polymorphism ก็จบในเรื่องความหมายของ polymorphism นะครับ สวัสดีครับ